มีไฟแช็กอันหนึ่งอันนี้ไว้จุดพวกยากันยุง
เอาไว้ อ๋อจุดอย่างนั้นอยู่
เผื่อใครจะยืมไปจุดบุหรี่แล้วก็ให้ยืมได้
แต่เป็นคนไม่ดูด
ไม่ดูดอะ ไม่ดูดบุหรี่มวน <laughs> อ๋ออันนี้น่าจะดูเริ่มแปลกแล้ว อันนี้จะเป็นยางในรถวีลแชร์ อันนี้เราเผื่อไว้สำรองไว้เผื่อเวลาเรา เขาเรียกอะไร เวลาเกิด ล้อยางมันรั่วกระทันหันแล้วเราไม่มีร้านปะอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเลย
เคยยังรู้เหรอ
เคยเวลาเข็นไปบางทีมันก็มีรั่วบางทีเราก็ไม่ได้ดูเลยหรือไปโดนตะปูที่มันก็มีนะ บางที่อะไรเงี้ยเราก็เลยสำรองเอาไว้ นะครับ แล้วก็มีอะไรไหมหมดแล้ว อัน นี้น่าจะเป็นสมุดตรวจสภาพรถยนต์อันนี้สมุดตรวจสภาพรถยนต์
วีลแชร์มีสมุดตรวจสภาพไหม
จริงๆแล้วมันควรจะต้องตรวจสภาพแต่มันไม่ควรจะต้องมีก็ได้ <laughs> แล้วมีอะไรอีก
อันนี้เอายาอีกแล้ว <laughs> กูนี่ยาเยอะจริงๆนะอันนี้ เป็นยาทาแก้ผื่นอะเพราะว่าก็เป็นภูมิแพ้อยู่ด้วยช่วงนี้เป็นภูมิแพ้มันก็จะมีผื่นขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้เป็นยาภูมิแพ้
แล้วมีอะไรอีกล่ะอ๋อ ถุงนี้อาจจะดูเก่าๆหน่อย ถุงนี้ก็ <laughs> เป็นอุปกรณ์ พวกน็อต พวกกุญแจที่ไขวีลแชร์แหละ อันนี้สำรองเอาไว้เผื่อแบบเกิดมีน็อตตัวไหนหายไปมันก็จะได้มีอะไร เสริมอะไรเงี้ยนะ